เซฮายวันนี้เราก็มาวัดโพชัยนะครับ วัดอารามหลวงนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดหนองคายนะครับ หลวงพ่อพระไสยนะครับ วันนี้เราก็มากับน้องเลิฟผมนะครับ น้องปายน้องเอ แล้วก็ ยาซ่านะครับ วันนี้เรามาร่วมกันทำบุญที่ วัดโพชัยนะครับ เป็นวัดเก่าวัดแก่เลยนะครับ วัดดังของจังหวัดหนองคายนะครับ เป็น signature ที่ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาสักการะหลวงพ่อนะครับ
นี่โบสถ์นะครับ
นี่คือโบสถ์วิหารใหญ่นะครับ
หลวงพ่อพระไสยนะครับ
ไปดูกันครับ
วันนี้มี นางรำด้วยนะครับวันนี้
ท่านกนกวรรณ วงศรีแก้วนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขตอุดรธานี
ฮะ
นะดูแลรับผิดชอบในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
อยู่ไส โอ้ผึ้งหลวงผึ้งหลวง
นะครับของอุดรธานีของสกลนครแล้วก็ของหนองคาย นะที่มีส่วนอย่างสูงยิ่งครับทำให้เกิดงานในวันนี้ขอบคุณ
ผึ้งหลวงครับ ดำปื้อ
พี่หน่อยรัศมีธินกรวงศ์นะครับประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ของวัดโพธิ์ชัยพระรามหลวงที่ให้ นะครับท่านสมภพสมิตสุรินะแล้วก็พร้อมกับท่านปลัดจังหวัดหนองคาย หลายท่านสงสัยนะครับว่าอยากได้เสื้อ
วัดหลวงพ่อพระไสยนะครับวันนี้
ติดต่อที่คุณครูพวงแก้วนะครับ
มีน้ำตกมีอะไรด้วยด้วยตรงนู้น
เสื้อชำรุดนะติดต่อที่คุณครูพวงแก้วนะครับ ที่จะได้
นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูหลวงพ่อพระไสยกันครับ
อนุเคราะห์ในเรื่องของข้อมูลนะครับขอบคุณท่านเลขารัฐมนตรีการท่องเที่ยวนะครับ นะครับ
ไปดูบรรยากาศข้างในนะครับโอ้ สวยงามมาก โอ้โหคนเยอะแยะเลยครับ โอ้ข้างในร่มเย็นมาก โอ้โห เออใหญ่มากโอโถงมาก
แห่งนี้นะครับ
เออนางรำมาเยอะแท้วันนี้ วันนี้มารำอะไรเนี่ย
แล้วก็ขันบักเบงนะครับขันบักเบงถวายหลวงพ่อพระไสยเลยนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
คนมาเยอะเลยนะ
นะของลูกหลานสมาคมชาวเหนือจากจังหวัดขอนแก่นเป็นชุดแรกสักการะบูชา องค์หลวงพ่อพระไสยนะถือว่าเป็นวัฒนธรรม
ครับหลวงพ่อพระไสยนะหลวงพ่อพระไสยนะครับ หอไหว้หลวงพ่อพระไสยนะครับ
ทางฝั่งทางด้านหลัง
อันนี้ก็จะเป็นหินนะ ถ้าใครขอพรก็ ขอให้ยกขึ้นหรือยังไงก็จะ นี่นะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เอาละครับ
ของหลวงพ่อพระไสยนะครับ
ท่านที่จะส่งชุด สวยงามนะท่านเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของลูกหลานหลวงพ่อพระไสยวันนี้ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณทีมงานท่านอาจารย์พวงแก้วเลี้ยงบุวัฒน์สิริพรผู้ที่ดูแลในเรื่องของเสื้อผ้า นะเครื่องแต่งกายต่างๆนะ ทุกภาคส่วนขอบคุณแล้วก็ขาดเสียไม่ได้พ่อบ้านประธานเมืองนั้นก็คือคุณพ่อสมัยนั้นหนองคาย